ชีวิตออสเตรเลีย โฟร์ ศกลรัตน์ว่าที่น้องสะใภ้บอย ปกรณ์ จบรัก เจ็ด ปี ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันได้อยู่ไหม ชีวิตออสเตรเลีย โฟร์ ศกลรัตน์ถูกพระเอกหอบช่อดอกไม้คืนว่าที่น้องสะใภ้บอย ปกรณ์ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างโฟร์ ศกลรัตน์ วรอุไร หรือที่รู้จักกันในนามนักร้องดูโอโฟร์มด ซึ่งวันนี้ สิบห้า ตุลาคม หกห้า สาวโฟร์ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกามิกาเซ่ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางโลกออนไลน์กรี๊ดสนั่นกับโมเมนต์น่ารัก เต้นกับอดีตแฟนไทม์ไทย ล่าสุดแฟนคลับหลายคนก็ต่างฟินและเชียร์ให้จีบกันคบกันเลย ระหว่างสาวโฟร์กับหน่องธนาฉัตรบริรักษ์ ที่โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม แอท ฮาหน่องเอช เป็นภาพคู่กับสาวโฟร์ หอบดอกไม้ใหญ่เซอร์ไพรส์ส่งกำลังใจให้โฟร์หลังเวที พร้อมระบุแคปชั่นว่า ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม ฉันเป็นแค่เด็กส่งดอกไม้เฉยๆ แฮชแท็กกามิกาเซ่ปาร์ตี้ สองพันยี่สิบสอง แฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์เชียร์ขยับสถานะของทั้งคู่จำนวนมากเลยจ้า ที่ผ่านมาล่าสุด โฟร์ ศกลรัตน์ก็ได้ออกมาเปิดใจหลังคบหาดูใจกับหนุ่มไทม์ไทยมานานกว่า เจ็ด ปี ตอนนี้โฟร์โสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนสาเหตุเลิกกับไทม์ไทยมาหลายเดือนแล้วนะคะ เหตุผลที่เลิกมันมีหลายปัจจัยมาก มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ปุบปับ มันมีการผ่านความคิดอะไรมาแล้ว มีการปรับเปลี่ยน มีการคุย เลิกกันด้วยดี จบกันด้วยดี มีโอกาสคืนดีไหม น้ำตาจะไหล จะบอกว่าโอกาสคืนดีตอนแรกคิดว่าจะมี เพราะใจก็ยังรักและเป็นห่วงอยู่ตลอด พอตัดสินใจเลิกและใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อน ให้เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองก่อน ถ้าเขารักเราและเรารักเขา น่าจะปรับความเข้าใจกันใหม่ แล้วมันผ่านไปเดือนกว่าสองเดือน มันไม่ได้มีการเข้ามาหากัน ก็เข้าใจเหตุผลทำนะ ยังไม่มีอนาคตให้โฟเลย จะไปทางไหนดีก็ต้องปล่อยให้โฟ ไปเจอคนที่พร้อม ไปเจอคนที่ support ได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันเลยไม่มีทางกลับมาคบหรือดีกัน เรื่องนี้ไม่มีใครผิด เราก็คุยกันแล้ว โฟเอง โฟเองเอาให้แน่ใจก่อน ก่อนถึงจะบอก รอให้ใจเรานิ่ง ที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ยอมพูด รู้สึกว่ามันต้องใช้เวลา คบมาเจ็ดปีไม่ใช่เจ็ดเดือน มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายมากๆ คนอยากรู้ความสัมพันธ์กับหน่องคือสถานะอะไร โฟกับหน่องเราเจอกันแค่ไม่กี่ครั้ง เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ทุกครั้งที่มีการทำคอนเทนต์ร่วมกัน โฟไม่ได้จีบหน่องและหน่องก็ไม่ได้จีบโฟ ไม่มีทั้งวิดีโอคอลหรือ message ส่วนโอกาสจะพัฒนาหรอ ไม่รู้เลยเขาจะเข้ามาแบบไหน ถ้าพัฒนาก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้ ถามว่าเปิดหัวใจไหม ก็ใครจะเข้ามาแบบเพื่อนก่อน อย่างยิงตรงเข้ามาจีบ ค่อยๆซึมเข้ามาในชีวิตก็ได้